สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาแสดงวิธีการตัดลงนะครับ ต้นไม้ที่กราฟอยู่บนตอนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นยิมโนนะครับ กราฟบน ตอแก้วมังกรนะครับ นี่ครับ ก็ ตอยังปลูกอยู่ก็ดึงออกมาก่อนนะครับ สำหรับวิธีแรกนะครับ ก็จะเป็นการ ตัดลงนะครับ แบบเหลือตอนะครับ นี่ฮะ ก็ใช้มีดนะครับ ตัดครับแนวประมาณ 45 องศานะครับ เนี่ย ตัดประมาณ 45 องศานะครับ คือหลังจากที่เราตัดไม้ลงเนี่ยควรเก็บไว้ในที่แห้งนะครับ แบบแห้งเลยนะครับ อย่าให้ชื้นนะครับ เพราะว่าเสี่ยงต่อการเน่าสูงมากนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ